อ้าวขึ้นมาให้เต็มขึ้นมาให้เต็มประทานโศกประทานทรัพย์ให้ลูกให้หลาน ให้มีบารมีสูง
โอ้ขึ้นมาแล้ว
เออสาธุสาธุเอาสาธุสาธุ โอ้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ อธิษฐานเอาลูก
สาธุสาธ
แบบบ่มีอันบ่มีบ่
ุสาธุ
ขึ้นมาคุ้มครองลูกแล้ว ผู้ใดอย่ามาขวางลูกกูอีก
ประทานทรัพย์ให้แก่ลูกแก่หลานให้เราบริวาร
เอาไปสารลูก
ให้เขาได้ไปสร้างโบสถ์สร้าง